ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ เดือนที่สองของปีแล้วเนาะนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับในเรื่องของดวงการงาน ดวงการเงิน แล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้กันบ้างนั่นเองครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับ อยากขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านช่วยกดกันที่ปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์นะครับ เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราด้วยกันนะครับผม ผมขอเริ่มต้นพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานก่อนเลยครับ อันดับแรกครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านมีดาวพระศุกร์ครับ เป็นเจ้าเรือนกัมมะ หรือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานหลักของท่านนั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะครับ ดาวพระศุกร์จะไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับ เจอกับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงิน หกสี่ เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับ แถมเล็งมายังเรือนลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์อีกต่างหากเนาะทำให้ช่วงนี้นะครับ ดวงการงานการเงินเนี่ยจะเข้ามาเยอะนะครับ เรียกว่าใครที่กำลังรองานนะครับ หรือว่าอยากจะสมัครงานหางานใหม่ จะมีงานใหม่ที่ดีเข้ามานะครับ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เรียกว่าเงินทองไหลมาเทมา มีชื่อเสียงความสำเร็จด้วยความที่มันเป็นคู่ธาตุน้ำอะเนาะนะครับ ทำอะไรมันก็จะค่อนข้างคล่องตัวนะครับ แถมดาวพระพุธนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับ สี่เจ็ด เป็นคู่สมพลกันนะครับ ตรงนี้ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยเจรจา ทำอะไรก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการพูดคุยเจรจานั่นเองเนาะ ด้วยความที่เป็น สี่หก ธาตุน้ำนะครับ สี่เจ็ด คู่สมพลกันนะครับ แต่ในเรื่องมุมที่ต้องระวังเนี่ยนะครับ มันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูกันนะครับ แถมดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะครับ ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อาจจะเกิดความอึดอัดใจคับข้องใจนะครับ หรือเกิดความรู้สึกผิดหวังน้อยเนื้อต่ำใจเกี่ยวกับการทำงานอยู่บ้าง โดยเฉพาะนะครับ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับ หรือว่าการทำงานแบบมีหุ้นส่วน หรือเกี่ยวกับด้านความรักคู่ครองนะครับ มักจะมีเรื่องทุกข์ใจน้อยใจเสียใจเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาดูในมุมมองของการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมักจะมีเรื่องทุกข์ใจหรือว่าขัดใจชาวราศีสิงห์หรือทำให้ท่านนั้นเกิดความรู้สึกผิดหวังนะครับอยู่บ้างนั่นเองเนาะนะครับ เรียกว่าดาวคู่นี้มันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกผิดหวังนั่นเองนะนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธนะครับ เจอดาวพระราหูสี่แปดก็เป็นคู่ศัตรูกันนะครับ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้าม โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนก็มีเกณฑ์จะกระทบกระทั่งมีปัญหาเกี่ยวกับด้านผลประโยชน์ผลตอบแทนรายได้เข้ามา พอดูเหมือนเดือนนี้นะครับ ดาวการงานดาวการเงินเล็งมาที่ตัวจะมีผลตอบแทนรายได้เข้ามาเยอะนะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการด้านผลประโยชน์หรือการแบ่งปันอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็ระวังไว้ดีกว่านะ และมาวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือว่าดาวประจำตัวนะครับจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนินะครับส่วนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริได้ออกจากเรือนภพปัตตนิไปอยู่มรณะแล้วนะครับก็บ่งบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นศัตรูนะครับอุปสรรคทั้งปวงเนี่ยได้ย้ายไปตกมรณะ ถูกความเป็นมรณะนั้นทำลายจนสิ้นแล้วนะครับแถมดาวพระศุกร์ครับไม่มีดาวพระเสาร์เบียดเบียนแถมมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้ามาแทนหนึ่งหกเป็นคู่สมพลกันหนึ่งสี่หกอยู่ปัตตนิเล็งมาที่ตัวครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะค่อนข้างโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับในแวดวงของการทำงานการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสำเร็จนะครับมีความโล่งอกสบายใจทำอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตาเชิดชูมีผลงานชิ้นโบแดงนะครับอ่าเข้ามาแล้วก็หกสี่ยังเป็นคู่ธาตุน้ำเงินทองก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้มีโอกาสร่ำรวยสุขสมหวังอย่างแน่นอนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เพราะว่าดวงชะตาท่านเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะดีมากขึ้นแล้วเพราะว่าดาวพระเสาร์นะครับไม่ได้เล็งมาที่ตัวไม่มีดาวบาปประเคราะห์ดาวโทษทุกข์มาเล็งที่ตัวแล้วก็จะทำให้ในด้านของความรักหรือด้านชีวิตของท่านเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องถูกกดทับอีกต่อไปดวงชะตาค่อนข้างเปิดนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองครับและมาวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับผ่านไปสิบวันดาวพระอังคารครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุหมายถึงดาวผู้ใหญ่จะโคจรมาทับตัวนะครับสามแปดเป็นคู่ธาตุลมนะครับหกสามเป็นดาวคู่มิตรกันทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยการทำงานอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่บ้างนะครับหรือบางทีอาจจะมีโปรเจกต์งานที่ต้องทำร่วมกันปรึกษากันอาศัยซึ่งกันและกันแต่ด้วยความที่หนึ่งสามเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะก็จะทำให้ด้วยความที่ใกล้ชิดกันมากเกินไปทำงานร่วมกันบ่อยเกินไปเกิดความที่รู้สึกว่านะครับอุดมการณ์ความเห็นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขัดใจเราเนี่ยนะครับมันเกิดการทะเลาะกันไปกันไม่ได้นะในการทำงานก็กลายเป็นว่าต้องระวังมีเกณฑ์ทะเลาะกันกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็หนึ่งแปดเนี่ยมันเป็นคู่ต่างขั้วต่างอุดมการณ์พระอาทิตย์คือแสงสว่างพระราหูคือเงามืดนะครับเห็นไหมว่าอุดมการณ์มันต่างขั้วต่างฝั่งกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะครับเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเกิดการจับกลุ่มจับพวกกันในที่ทำงานเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยผมก็มีความเชื่อว่าดาวพระเสาร์ย้ายไปแล้วครับชีวิตชาวราศีสิงห์จากนี้ไปดวงชะตาจะเปิดมากขึ้นรุ่งเรืองมากขึ้นเติบโตมากขึ้นสำเร็จมากขึ้นและก็รวยมากขึ้นอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวธาตุน้ำแต่เป็นน้ำฝนน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วน้ำสะอาดไปทำบุญถวายน้ำดื่มสะอาดสักยี่สิบเอ็ดขวดยี่สิบเอ็ดแพ็คทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาดาวพระศุกร์ก็แนะนำเลยนะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับอ่าชาวราศีสิงห์อยากอยากจะประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานก็หาพระพิฆเนศมาบูชาดูนะครับส่วนใครสนใจบูชาพระพิฆเนศรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเราก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามขอบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยเนาะนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ สำหรับในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินหลักและเป็นเจ้าเรือนโชคลาภนะในช่วงของต้นเดือนครับดาวพระพุธนั้นจะอยู่ที่เรือนภพปัตตนิซึ่งหมายถึงว่าเป็นเรือนภพคนรักคู่ครองนะครับเจอกับดาวพระศุกร์หกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับทำให้ช่วงนี้เรียกว่าเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับค้าขายดีค้าขายคล่องเงินทองเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็สี่กับเจ็ดเป็นคู่สมพลกันอีกนะครับในเรื่องของการเจรจาค้าขายก็จะมีอำนาจในการต่อรองค้าขายอยู่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นะเป็นช่วงขาขึ้นเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็การหาเงินอย่างแท้จริงมีโอกาสร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะทั้งดาวการเงินโชคลาภนะครับมาปัตตานิเล็งมาที่ตัวได้รับพลังแห่งแสงดาวการเงินแบบเต็มๆเลยแต่ติดที่ว่าดาวพระพุธกับดาวพระราหูเป็นคู่ศัตรูกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังการมีปัญหากับหุ้นส่วนอันนี้เฉพาะใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันกับหุ้นส่วนการทำงานได้นะครับเพราะเดือนนี้ดูเหมือนว่าผลประโยชน์จะเข้ามาเยอะนั่นเองนะครับหรือในอีกมุมนึงก็ระวังทะเลาะกับแฟนคู่ครองนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับปัญหาด้านหนี้สินเก่าๆนะครับจะทำให้ท่านนั้นทะเลาะกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับและก็นอกเหนือจากนี้นะครับดาวพระพุธนั้นไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยเนาะก็ยิ่งตอกย้ำว่าชาวราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเตรียมรับเงินรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่หล่นทับตัวอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำเหมือนกับดาวพระศุกร์แต่ดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นน้ำฝนนะครับแต่ดาวพระพุธเนี่ยเป็นน้ำคลองน้ำมหาสมุทรน้ำใช้ทั่วไปเพราะฉะนั้นในด้านของการเงินก็ไปทำบุญชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดโดยเฉพาะนะครับน้ำใช้ต่างๆนะบิลค่าน้ำอะไรเงี้ยนะครับไปร่วมบริจาคได้เลยนะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินผมก็แนะนำบูชาเป็นสาลิกาลิ้นทองชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหากใครอยากจะเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินนะครับหาวัตถุมงคลดีๆบูชาติดตัวเปิดดวงการเงินก็แนะนำเลยเป็นสาลิกาลิ้นทองจากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับ ส่วนในด้านของความรักนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้ดูเหมือนว่าความรักค่อนข้างดีค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีเรื่องที่ต้องระวังกันด้วยเนาะเพราะว่าดาวมากระจุกรวมกันที่เรือนปัตตานินะครับหมายถึงเรือนภพคู่ครองมันก็จะมีดาวที่ส่งผลด้านดีแล้วก็ดาวที่เป็นศัตรูกันในด้านดีนะครับสี่ หกเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับก็ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าเกิดท่านเป็นคนโสดเดือนนี้นะครับจะมีคนเข้ามาเยอะมากแล้วกันเพราะดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตานิแล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันกับดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็ดาวพระราหูกับดาวพระศุกร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความลุ่มหลงด้วยนะครับก็ถือว่าจะเจอคนที่ถูกใจแล้วกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งความรักส่วนคนที่ไม่โสดนะครับในเดือนนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเพราะแปดสี่มันเป็นคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเป็นคู่ศัตรูกัน ก็จะเกิดทำให้เนี่ยแฟนหึงหวงหรือเปล่าหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ครับต้องระมัดระวังมีปัญหากับแฟนและสี่แปดเป็นคู่หนี้สินด้วยนะก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินบริหารเงินไม่เป็นบริหารเงินไม่เก่งก็จะเกิดการทะเลาะกันได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับปัญหาด้านหนี้สินต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือในมุมมองที่คนที่แต่งงานแล้วส่วนคนที่โสดเลยนะครับเดือนนี้ก็มีทั้งคนที่เข้ามานะครับอ่าหลายคนเลยนะครับมีคนที่ดีแล้วก็คนที่คอยที่จะขัดขวางเป็นศัตรูนะครับเป็นศัตรูหัวใจอะไรประมาณนี้นะและยิ่งมาในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตานีนะครับหนึ่งแปดเป็นคู่ศัตรูกันโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยให้ระวังนะความคิดเห็นไม่ตรงกันทะเลาะกันบ่อยนะครับอ่าหนึ่งกับแปดมันเป็นต่างขั้วต่างอุดมการณ์เพราะฉะนั้นความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันเกิดการทะเลาะกันได้ง่ายขึ้นส่วนคนที่โสดเลยนะครับพอดาวประจำตัวมาอยู่เรือนปัตตานีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความรักต้องหล่นทับตัวแต่ว่าในช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าความเห็นหรือความชอบนะครับอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรนะครับช่วงนี้ก็มีตัวเลือกเยอะก็พยายามคุยๆแต่อย่าเพิ่งตกลงปรงใจอะไรกันไปศึกษาดูใจกันไปแบบยาวๆนะครับรอดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธย้ายออกไปเหลือดาวพระราหูอยู่ดวงเดียวนะครับก็จะทำให้ความรักของท่านนั้นกลับมามั่นคงสมหวังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับผมมองว่าไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับคนโสดส่วนคนที่แต่งงานแล้วก็ต้องระวังเรื่องปากเสียงทะเลาะกันนะครับแล้วก็ปัญหาด้านหนี้สินต่างๆที่ไม่ว่าคุณหรือเขาสร้างขึ้นมันจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องมาทะเลาะกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่าปิดบังอย่าซ่อนเร้นอะไรกันเพราะความสว่างกับความมืดมาเจอกันความลับมักถูกเปิดเผยเสมอนั่นเองครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับดาวความรักเป็นดาวพระราหูก็ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟทำบุญในวันไหนก็ได้แต่เงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านความรักด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมมีเสน่ห์ไม่รู้ใครดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับอ่าใครอยากจะได้สีผึ้งก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเนาะมีครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกให้พิธีเข้มขลังโดยเฉพาะในคืนวันจันทร์เพ็ญจันทร์ซ้อนจันทร์นั่นเองครับอ่ายังไงก็แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนท้ายรายการวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ